สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอลลี่
นี่ครับ
ตอนนี้เราเล่น co-op กันอยู่นะ <laughs> co-op คือจอยหนึ่งเดี๋ยวคุณเดินนะครับเอ้ยอย่าคุณไปกด numpad เดี๋ยวมันออกตัว capture ผมเดี๋ยวคุณเป็นเอลลี่นะฮะ ตอนนี้หลังจากที่เราโดนเฮ้ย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 กดผิดกดผิดกดผิด วางขึ้นก่อนนะ
เอ้ยมันเดินทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
คือ ได้ครับ หลังจากที่เราจัดการอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราโดนถีบตกลงมาเอลลี่ก็ช่วยเราไว้นะฮะรู้สึกว่าตอนนี้เอลลี่ยังไม่มีปืนให้ครับเอลลี่
ปืนเราก็มีเยอะไม่ให้เขามั่ง
มีเยอะแต่ไม่ให้ฮะโอ้โหเราเห็นแก่ตัวมากเดี๋ยวดูนะครับว่าผม craft อะไรได้บ้าง Molotov ครับผม craft Molotov ได้ เฮ้ย อะไรอะ brick stone เอลลี่มาแล้ว
อีกโตนี่ไมค์คราฟป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ เอ้ยผมไปทัวร์ตรงนั้นดีกว่า เผื่อมีของ
Wait there, okay?
โอเคอยู่ตรงนี้นะ นี่ผมบอกให้เอลลี่เขารอ หนูไม่ไปอะไรอยู่แล้วค่ะ เฮ้ย
บอกให้รอได้ด้วยเหรอ
ไม่มันบอกเองฮะโอ้ยนี่ scrap metal นี่เราไปทำเมื่อกี้ผมหยิบ scrap metal เฮ้ยหนังสือการ์ตูนให้เอลลี่อ่าน Creation มีหนังสือการ์ตูนให้อ่านอีกแล้วฮะ โอ้ของเต็มเลยครับตรงนี้ ของน้ำมันเบนซินเอ้ยไม่ใช่อันนี้ แอลกอฮอล์ โอเคครับ รู้สึกว่าของเราได้มาครบแล้ว ผมยังคราฟไอชีฟไม่ได้เลย โอเค โห เอลลี่รอ ผมแป๊บหนึ่งนะผมเช็คก่อนว่า แฟลปผมโอเคฮะ ต่อเลย รู้สึกเอลลี่รอเอ้ยผมใช้ขวดดีกว่า โอเค ไม่มีอะไรให้เช็ค ตอนนี้เราต้องไปยังสะพานสีเหลืองนะครับเพื่อที่จะไป
We need to get back out,
ตามนัด
find that ridge.
ตามที่เรา checkpoint
Tell me where to go.
นะฮะ
I hate this crap.
เกตเมื่อกี้อยู่ดี เฮ้ย ตรงนี้อีกแล้ว มีซอมบี้ไหมใช้ sense ใช้ sense ครับใช้ sense ตอนนี้คุณเอ็มเขาไอ้นี่ฮะใช้เล่น อันนี้อยู่ Shark Evolution เขาเล่นเป็นปลาฉลามโอ้โหคุณเล่นสนุกกว่า Last of Us เนี่ย เฮ้ยชีฟฟูแล้ว โอ้โห เตะ กระถางที เฮ้ยโทรศัพท์หาบ้านได้ป่ะคิดถึงบ้าน
อ้อ
อะไร เช็คฮะ เช็คเช็ค one two one two
ไปปู
เฮ้ย อะไรเนี่ย เช็คเช็ค one two firefly pendant แอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์เยอะอย่างนี้ Molotov น่าจะดีฮะ ทำ Molotov น่าจะดี เก็บไว้ก่อน โอเค รู้สึกว่ามันจะ ตานหมดแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห ระเบิด ระเบิด มีอันไหนอะไรยังไงให้เก็บเรานี่ก็ เก็บเลยนะฮะ Brickstone โอเคครับ ไม่มีอะไร ขึ้นลิฟต์หรือเปล่า ต้องขึ้นลิฟต์หรือเปล่า ลิฟต์ใช้งานได้ เฮ้ย อะไรหนังสือ Melee weapon upgraded modify last hit one longer ไอ้ยะ สามารถอัปเกรดอะไรได้แล้ว เฮ้ย ไม่มีกรรไกร โถ่ไป ทางนี้ เราจะเปิดไฟทำไมฮะ เฮ้ย เปียโน ไม่มีอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห เดี๋ยวผมจะเล่นเปียโนให้ดูครับ บีโธเฟนเลย เฮ้ย ชีส โห scrap metal นะ scrap metal ไม่สนใจ scrap metal อย่างเดียว ผมว่าตรงนี้มีแอลกอฮอล์กับผ้าอะไรให้เยอะเลยฮะ อะไรครับ เบลลี่
It's a backdrop.
อ๋อ ใช้เวลาถ่าย picture ฮะ โกหกว่า อยู่ที่นั่นจริงๆ
Yeah, I know what it is.
หนูก็รู้นะคะ คุยต่อ โอเค มีอะไรอยู่บนหัวเหรอ เอ ลี่
On your mind, Ellie?
อยู่ในหัว หนูไม่รู้สิคะหนูแค่พยายามจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน
I wasn't trying to disobey you back there. You were taking a really long time, and I
นานมา แล้วที่หนู จำไม่ได้สักทีที่มันเป็นปัญหานะคะ
thought maybe he's gotten into trouble.
ที่หนูมีปัญหาติดไว้อยู่
It don't matter what you thought.
โอเค ไม่ว่าจะหนูจะคิดอะไรอยากให้ฟัง
I need you to listen to me.
ลุงโอเคนะ
I do. It's just that.
โอเคค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ ช่างเหอะโจเอล
Whatever, Joel.
โอเคฮะ หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาเดินโต๊ะอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าบ่าว จูบเจ้าสาวก่อน เดี๋ยวผมจะเล่นเปียโน เอ้ย
That door looks like a way out.
อ๋อโล
Hey, you see a way to get up there?
มีทางขึ้นไปไหม ไม่ค่ะ สักพักเล่นเปียโนที ซอมบี้กรูขึ้นมาเลยฮะ
I'll be able to get there with this.
ไม่น่าเลย
ฮะ จะไปยังไง ใช้เสียงเพลง เสียงเพลงเป็นจังหวะบรรเลง โอ้ย โอ้โห โอ้ หนักมาก
Hey, how about a hand?
เอ้ย ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
You sure you can trust me with that?
แน่ใจนะคะ โอ้ย ดัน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  ดันอีกดัน โอเคไป ขึ้น
There, how's that?
โอ้ยขึ้นแล้ว
Let's go.
ไปเถอะ ส่องก่อนนะฮะโอเคผ่าน วิ่ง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  วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ต้องอ้อมมาครับนั่นไงว่าแล้วต้องมีของ scrap metal scrap metal scrap metal เฮ้ยนี่อันนี้ดีกว่า craft เลยไง เฮ้ยระเบิดตะปูโถ่ไม่ทัน โอเคไปไปไปเฮลี่ลุย ไม่มีตัวอะไรนะโอเค ดูของก่อนว่ามีอะไรไหม เฮ้ยไม่มีมีแต่ขวด มาน่าเชื่อเลยมีแต่ขวด ทางนี้ไปได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยในที่สุดเราก็ออกมาแล้วครับ
จิตหอแต๋วแตก
อะไรฮะติดหอแต๋วแตกอะไรล่ะครับ ทางนี้ฮะเป็นฉากหนังแล้ว อะไร เฮ้ยได้ปืน sniper rifle ครับ โอ้โหโอ้ยคนเยอะมากเลยพวก hunter โอ้ โอเคโอเคมานี่มานี่มานี่ เห็นไหม
Right now,
ผมอยากไว้ หนวดเหมือนโจ
I'm gonna jump down there and I'm gonna clear us a path.
เอลฮะ
What about me?
แล้วหนู ล่ะคะ
You stay here.
อยู่นี่แหละ
This is so stupid. We'd have more of a fucking chance if you let me help.
มัน โง่นะคะ หนูก็มี โอกาสที่จะทำที่จะช่วย
I am.
ฉันเอง
You seem to know your way around a gun.
โอเคแต่รู้สึกว่าเธอจะรู้เรื่องปืนนะฉันคิดว่าเธอจะช่วยฉันได้
Well,
โอเค
I sort of shot a rifle before.
แต่ ไรเฟิลเหรอคะหนูไม่เป็น ค่ะ
But it was at rats.
ยิงแต่หนูอย่างเดียวฮะหนู
Rats.
With BBs.
ก็วิทบีบีกันนะคะ
It's the same basic concept.
ก็เหมือนกันนะก่อนยกขึ้นนะ
All right, now,
โอเคลองดูนะ
you're going to lean right into that stock because it's going to kick a hell of a lot more than any BB rifle.
โอเคระวังนะ มันจะ ดีดนิดนึงก็เหมือนมันไม่เหมือน BB rifle นะ
Go and pull the bolt back.
โอเคหลังจากดึงออกมาแล้วสลักออกมานะแล้วก็ให้จับไว้ดีๆนั่นแหละตรงนั้นแหละเก็บ
Just tug it.
กระสุนออกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ให้
As soon as you fire,
เล็งไว้อย่างดี
you're going to want to get another round in there quick.
ดีๆแล้วก็ยิง โอเคเอาละฮะฟังลุงนะ
Listen to me. If I get in trouble down there,
เพราะลุงเคยมีถ้าเกิดว่าลุงมีปัญหาอะไรด้านล่างก็ยิงเลย นะ
I got this.
หนูเข้าใจค่ะคือตอนนี้เราจะให้เอลลี่อยู่ด้านบนนะครับโจเอลลงไปด้านล่าง เราเล่นเป็นโจเอลอยู่ตอนนี้
Just so we're clear about back there,
โอเค เราหายกันนะตรงนั้นน่ะ
it was either him or me.
มันไม่ใช่เขาหรือลุงเองลงไปแล้ว
You're welcome.
You're welcome ขอบคุณนะฮะที่ช่วยชีวิต ลุงโจเอลไว้
Asshole should have known better. If you're gonna steal,
ซ้ายหรือขวาดีฮะคุณเอ็มคุณช่วยตัดสินใจหน่อย
ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่าครับ
อ่ะ
ขวา
เอามันเดี๋ยวมันแจ้งอยู่ว่าใครตาย
นี่คนหรือซอมบี้อะ
คนครับคน
เฮดล็อกดิแล้วกดยิงอ่ะ
มันล็อกไม่ได้ มันกำลังแจ้งว่าพวกมันตายฮะพวกมันว่ามันกำลังแจ้งว่าพวกมันตาย
โจเอลจิตสัมผัส
โจเอลจะสัมผัสอีฉันสัมผัสได้
ต้องไปหาค่าทีละคนก่อนจากคนที่อยู่หลังสุด แล้วก็ไล่ไปเรื่อย
ก็ตรงนั้นไง นี่ไง ถ้ามันผิวปากได้นะมันก็โอเคอะ
ๆผิวปากเหมือนอะไรเกมอะไร
เกมแล้วที่ผิวปากได้ โอ้โอ้โชคดีโชคดีเนี่ยที่ไม่มีคนเห็น มีคนเต็มเลยอะ มันน่าจะฆ่าแบบด้านบนได้อะไรเงี้ย เฮ้ย ให้ผมรู้ไหม สวัสดี สวัสดี สวัสดี
โห นี่คนปะเนี่ย
คน
ทำไมเหมือนซอมบี้เลย
รู้สึกมันไม่รู้แล้วฮะก็มันแต่งตัว เฮ้ยมันเห็น ผมมันเห็นแล้วนะ
เฮ้ยเอาให้มีเสียงเหรอ
ตอนนี้แหละ นั่นแหละเอลี่ช่วยไว้อยู่ เอลี่เราช่วยไว้อยู่ไงฮะ
เอลลี่แม่นปืน
โอ้ นี่แหละตรงนี้แหละ เอาละฮะ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โอ้โอ้ อะไรเหรอเฮ้ย มีใครอีกไหมว้าว โอ้ คว้างระเบิดไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเหรอเฮ้ยอะไร มานี่มานี่เป็นตัวประกันหน่อย เป็นตัวประกันหน่อย เป็นตัวประกันให้อัวหน่อย โอ้ยโอ้โหตาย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  ขอบคุณเอลลี่ โอ้ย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 ตายตายตาย เออ ตายตายตายพอดีตาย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  โอ้โหฮิวฮิวก่อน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  โอ้ฟื้นตัวเลยทันนี้ โอ้โห เฮ้ยไฟไฟไฟโอ้ไฟคลอกไฟคลอกโอ้โอ้ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างก้อนกรวดไปแล้ว วางระเบิดตะปูไปแล้ว
Good job, kiddo.
ดีมากเด็กดี โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา ตายทีเก็บของก่อน โอ้ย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  โอเคฮะ โอ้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  ใครมันฝ่าปืนพิภพ เฮ้ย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 มันมาจากด้านหลังเหรอโอ้โหไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยเอลลี่เอลลี่ช่วยหน่อยเอลลี่ โอ้ตาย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 
Girl, it's like that.
ตายยัง ตายยัง โอ้ย
All right, come on down.
โอเคลงมาได้แล้ว โอ้ย โอ้ยโหดเลยคราวนี้โหดเลยไง โอ้ย โอ้ยเอลลี่เราสวยมาก อายุเท่าไหร่12เองเนี่ย ดูเก็บอาวุธกระสุน โอ้ยเก่งไหมคะหนูเก่งไหม โอ้ปืนหยิบปืนก่อน โอเค
How'd I do?
หนูเป็นยังไงบ้างคะ เยี่ยม หนูก็ได้ sniper หรือว่าก็ไรเฟิลที่เรามีเหมือนกัน
About something a
โอเคเกี่ยวกับเรื่องบางอย่าง
little more your size.
อ่ะให้ปืนแล้วฮะ
For emergencies.
<laughs> ทำไงก่อนอ๋อบอกว่าเหตุฉุกเฉินเท่านั้น
Okay.
โอเคค่ะ นี่มีปืนใช้แล้วเอลี่นึกว่าได้ธนูโถเอ้ย นึกว่าได้ธนู
Now, the safety's on.
อะไรฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
The big
You know how to switch it off?
โอ้โห
You gotta respect it.
อะไร ครับ
This is my...
ฉลามตัวใหญ่
เอาละฮะ
Okay.
ตอนนี้ผมไม่รู้เอาศพหายไปไหนฮะเนี่ยโอเคครับ New High Score ฮะยินดีด้วย คุณเขาเอ็มเขาเล่นเกม Shark Evolution นะ
240,000
อาจารย์
ซูเปล่า
เดี๋ยวรอผมว่างๆก่อน เดี๋ยวรอผมว่างๆผมเล่นให้ดูเลย Scrap metal scrap metal scrap metal มีอีกเหรอ ศพหายไปรวดเร็วมากครับ
Co-op ได้ปะ
Co-op ไม่ได้เอ้ยมีแต่multiplayer
Co-op
อ๋อ co-op เดิน ไม่ดีฮะไม่ดีไม่ดี
co-op ดีผมเป็นเป้า
คุณโว้ย
เฮ้ยผมเดินดีกว่าผมเดิน
ไม่เอาไม่ดี
co-op 1 นาที co-op 1นาที
1 นาทีเดี๋ยวผมนับให้1 2 3 4 5 6
เร็ว co-op 1 นาที
เดี๋ยวเพิ่งดิ ให้ผมเช็คของด้านในนี้ก่อน
ไม่ตายหรอก co-op นาทีเดียวแล้ว
ให้ผมเช็คของก่อน
มาทิ้งของเก่าทำไม
ก็ของเก่า
มันมีของมีวันพังด้วยเหรอ
มีดิ
โอ้ no อะไรกระพริบกระพริบเนี่ยน่ะ
ไหน
อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย
เอาซะตกใจเลย
เฮ้ยมีคน
กระดาษ
อยู่ข้างนอก
Firefly Notes ครับอ่านดีกว่า We don't need Firefly เราไม่ต้องการ Firefly เราจะต่อสู้ เออยา เราต้องตรวจสอบอะไรให้เรียบร้อย เบนซิน คาบให้หมด นี่ โอเค โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น ขนมพิซซ่าหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ เราเริ่มถ่ายตั้งแต่กี่โมงนะฮะคุณเอ็ม
ไม่รู้อะ
ลืมดูเวลาเลยไงฮะ ลืมดูเวลาเลย เฮ้ย เอาทางนี้ทางนี้ฮะทางนี้ ไปไป เย้เฮ้ย โอ้โหเห็นของที่ไรเป็นทำเฮ้ยธนู ระเบิด ของจำเป็นทั้งนั้นนะ snack โอเค ลูกธนูเต็มแล้ว ไม่ได้ใช้เลยลูกธนู เปลี่ยนเป็นธนูนะโอเค ไปแล้วเอลี่นี่หายไปเลย เอ๊ะ ลงปุ๊บ อะไรฮะ โอ้โหสนุกกันเลยทีเดียว คุณถ่ายให้ผมให้มันหล่อๆหน่อยได้ไหมฮะไหนดูดิหน้าผมอ้วนไหมผอมไหนดูดิซูมดิ ไม่เข้าไปรูปกดออกไปรูป photo photo แล้วก็อินสตาแกรม แล้วก็กดซูม คางผมต้องไปลดอีกเยอะฮะจริงๆ
ทางทู
เอ้ยผมเคยเป็นไอ้คางทูมนะ
อ๋อ
โอ้โหมีหนูย่างด้วย โอเคเราเสียเวลามามากแล้ว ไหนดูซิ โอ้ผมต้องไปลดน้ำหนักเยอะเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยคอป เฮ้ยนี่ผมจอยด้านขวาเอ้ยผมจอยด้านซ้ายเร็ว
เดี๋ยวดิคุณ คนนึงดิคุณทำอย่างนั้นเนี่ยคุณถ่ายรูปวิดีโอผมไอ้นี่ไง
จอยด้านซ้ายผมจอยด้านซ้าย
Stupid chain is stuck.
ไปเอาซา
Hold on.
co-op นี่ผม co-op แล้วนะฮะ
อ่าว
There.
เดี๋ยวยังดิมันไอ้นี่อยู่
อ๋อให้รอดไปใช่ไหม
รอดไปดิ ไปดิไปดิคุณทำอะไร
อ้าวก็ไปแล้วเนี่ย
เอา ไปดิเดิน เดี๋ยวตรวจสอบก่อน เดินไป เดินไปเดินไป คุณทำอะไรเนี่ยเอ็มคุณทำเอ็ม เอ็ม พอเลยพอ เดินมาเดินสไลด์อะไรตรงนี้ เดี๋ยว กระดาษ ผมว่าเราปิดรั้วตรงนี้ดีกว่าฮะซอมบี้มาได้
ปิดได้เลยเหรอ
นี่ไง
Help me open this.
โอเคเปิดตรงนี้หน่อย
อ้าวแข็งแรง
ถอย ถอย เบิร์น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  เบิร์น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  อ๋อ คนเขากดไลค์เร็วมากฮะ โอ้โห โอเค ได้เวลาอัปเกรดแล้วครับ มี144
เทรนเนอร์ดิ
เทรนเนอร์คุณยังมาใช้เทรนเนอร์คุณ อะไรของคุณ
เอาผมว่าอัพธนูดีสุด
เราไม่ได้ใช้เลยไง ก็โอเค ธนูก็ได้
Draw speed ดี โอ้ไม่เอา draw speed เราจะได้ชักเร็ว
โอเค
ชักเร็ว
ไม่มีแล้วหมด หมด
ใช้ธนูนะห้ามใช้ปืน you know
โอเคอ่ะธนูก็ ธนู
This is good.
เออ
โอเค อะไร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 อ่ะ อ้าวยังมีคนเอ้า
มีเด็กด้วยเฮ้ย มันไม่ใช่เด็กผู้หญิง
ผู้หญิง โอ้โห เห็นพวกมันที่มันอยู่ตรงรถบนรถไหม
เฮ้ยยังไม่ตาย
เออ
โอ้เกม18บวกแล้วเนี่ย
เอา ของอะ
Busy couple of days, huh?
โหมันยิงคนตายคาที่เลย
Damn, no food,
ไม่มีอาหาร
old pair of shoes.
โหฆ่าคนเพื่อเอาอาหารเนี่ยนะ
มีแต่ มีแต่รองเท้าเก่าๆไปเถอะ
มันโหดไปป่ะเนี่ยเกม
แทนที่จะกินเนื้อคน คนจะได้เป็นซอมบี้ด้วย พวกมนุษย์กินคน
ขับรถไล่ฆ่าคนเพื่อเอาอาหารแค่นิดเดียว บ้าแล้วไง
Oh, man.
โอ้แมน
Ain't nothing we could have done.
มันมีอาหารปะ
เรา
I know.
ไม่รู้ว่า
It's just.
<laughs> เห็นแต่กินแต่ยากับแอลกอฮอล์แล้วก็ผ้าตั้งแต่เริ่มเกมมาไม่เห็นมันกินอาหารสักตอนหนึ่ง
Bridge.
โอเค
แทนที่จะฆ่าคนไป
เนี่ย
หาอาหาร
สแน็คโดนทุบหมดเลย
อันนี้ก็ต่างคนต่างเอาชีวิตรอดใช่ไหมเนี่ย
เป็นคู่ๆไป
คนดีก็ตายไป เฮ้ย
โอ้พระเจ้า
ธนูเลยเออ piercing shot เลย อ้าวเวรกรรมแล้วไงครับ อ้าว มันยืนรอมันยืนรอโอเคครับ
<laughs>
โอเคมันอุตส่าห์ให้อภัยต้องสองดอก มันรออยู่มันรออยู่มันรอมันรอมันรอโอเค
อะไรล่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้
นี่มันอุตส่าห์
จบเลยไง
ให้ตั้งคนละสองดอกเลยเนี่ย
เออ
ฆ่าสองคน
เอาวันนี้เลยวันนี้โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใคร โทรศัพท์เอ็มนะฮะ โอเคครับผมว่าพอแค่นี้ก่อนครับ นะฮะโอ้โหตอนนี้เราจะทำไป ถ้าไอ้ถนนไอ้สะพานได้หรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์กันด้วยนะ